And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับแหมถ้าเกิดมีคลิป บี ซี แอล บ่อยเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับเพราะว่ามีผู้แข่งขันเนี่ยหลายคู่ส่งคลิปมาให้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดผมทำไม่ทั่วถึงทำไม่ทันยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอย่าเพิ่งน้อยใจนะสู้ๆนะครับทุกคนอ่าคู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ บี ซี แอล ซีซั่นที่ หนึ่งร้อยเก้า Full Color สโมสรครับเป็นการพบกันระหว่างบาร์เซโลนาครับผมเล่นโดยคุณซันพบกับ Liverpool ครับเล่นโดยคุณพีไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมพีจิตรกร คำเจริญนะครับ
สวัสดีครับผมซันตะควีนนะครับแข่ง บี ซี แอล ครั้งแรกฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ใน บี ซี แอล ของเกมภาคนี้นะครับเราได้เห็นฝีไม้ลายมือของผู้เข้าแข่งขันหน้าใหม่หลายคนเลยนะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะฮะที่ทั้งคู่นะครับลงแข่ง บี ซี แอล ครั้งแรกเลยนะครับผมมาดู line up กันก่อนนะครับฝั่ง Full Color Liverpool ของคุณพีนะครับแหมก็เกือบเป็นชุดปัจจุบันแต่ก็มีไมเคิลโอเว่นที่เป็นนักเตะตำนานคนเดียวนะครับที่เหลือเป็นชุดปัจจุบันหมดเลยนะครับใช้แผน สี่ สาม สาม กับสไตล์ Possession Game นะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับคู่เซนเตอร์อิบราฮิมากุนาเต้กับวอจิลฟันไดแบ็กซ้ายแอนดรูว์โรเบิร์ตสันแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตัวรับฟาบินโยตัวกลางสองคนนะครับเตียโก้คาตาล่ากับจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมนะครับปีกด้านซ้ายลุยส์ดีอาสนะครับด้านขวาโมเมดซาร่าหน้าเป้าเป็นไมเคิลโอเว่นนะครับส่วนฝั่ง Full Color บาร์เซโลนาของคุณซันนะครับใช้ สี่ หนึ่ง สาม สอง กับสไตล์ Quick Counter นะฮะผู้รักษาประตูเป็นมาร์คอเดแทสเกนนะครับคู่เซนเตอร์ชุนกุนเด้กับโลนาวาลาโคครับแบ็กซ้ายจอร์ดี้อัลบ้าครับแบ็กขวาเซจโนเดสมิดฟิลด์ตัวรับเฟงกี้เดยองครับตัวกลางเปดี้ครับผมมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนะครับเนมาฝั่งขวาอุสมันเดมเบเล่ครับผมหน้าสองคนนะครับโรมาริโอยืนคู่กับเลโอเนลเมสซี่นะครับอ่ะบาซ่านี่ก็เป็นชุดผสมผสานกันนะครับระหว่างนักเตะในอดีตนะฮะนักเตะที่แขวนสตั๊ดไปแล้วนักเตะที่เคยเล่นนะครับแล้วก็นัก เตะชุดปัจจุบันนักเตะใหม่
Good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football
ด้วยนะครับผม เอาละ ครับ รอบนี้แข่ง
to which we look forward immensely leading up to it.
สองนัดเหมือนเดิมนะ ครับใครชนะเข้าสู่รอบที่ สาม นะครับใคร
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
แพ้เนี่ยยังไม่ตกรอบนะตก มาสายล่างมาแก้ตัวอีกหนึ่งแมตช์นะครับผม
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone,
เอาละครับเกมเริ่ม ครับทางฝั่ง Liverpool ของคุณพี นะฮะเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไป ขวามากับชุดสี
and I think we're all looking forward to a feel-good game.
แดงครับส่วนฝั่ง บาร์เซโลนาของคุณซันนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดทีม เยือนฮะออก
It is a venue, this, which simply adds to the spectacle of the game it stages.
สี จะว่าสีอะไร ดี <laughs> สี ม่วงอ่อนๆป่ะ สีเทาม่วงอ่อนๆนะครับเล่นสั้นๆครับฟาบินโย
One of the most impressive arenas in this part of the world.
ย้อนมาที่เฮนเดอร์สัน ไปเซตกันใหม่ครับตรงนี้มันตันครับโกนาเต้ออกไปซ้าย สุดแล้วโรเบอร์สันอ่า
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
โดนเดมเบเล่ โฉบมงชงมาให้กับเมสซี่แล้วจะคืนเดมเบเล่ก็ติดฟานไดครับเอาใหม่ฮะ
Nice interception. His positioning was spot on.
ยังพาบอลขึ้นหน้าไม่ได้ครับคุณพีเปิดยาวเลยแล้วกันเอาโอเว่นมงชงมาตรง
Jordi Alba gets over and intercepts.
นี้เข้าทางบาซ่าครับ บอลอยู่ที่เนมาไหลตรง นี้ครับโรมาริโอมาดวลกับโกนาเต้หยุดบอลแล้ว
Interesting ball. Romario,
เข้า ขวามา
and he's in a really good position here now.
โดนล้วงจากด้านหลังครับเทนอโนมาช่วยชีวิตได้เอาแล้วเฮนเดอร์สันจ่ายไปเข้าทางเปดีไหลมา โรมาริโอยิงตรงนี้ติดอลิสัน
Dribbles it through, takes the shoot!
ทักทายผู้รักษาประตูรุ่นน้องทีมชาติบราซิลนะครับแล้ว Liverpool ได้สวนดอกนี้หลุดเลยครับโมซาร่าข้างในมีไมเคิลโอเว่นคนเดียวครับแล้วข้างหน้ามีกุน
Good ball.
เด้ดักอยู่ครับผมซาร่าเปิดแล้วกัน
Gets away from his opponents.
ติดแขนของกุนเด้ฮะ จังหวะสวน กลับของคุณพีไม่ได้ผลครับเอ้าฟา
Jordi Alba.
บินโยไปดักคืนมาได้ครับ
Well, the pass wasn't good enough there, and he knows it.
เอาใหม่ครับ ฟาบินโยอีกครั้งหนึ่ง ประคองไปข้างในครับเตียโก้
Thiago.
ออกซ้ายสุดนั่นเลยครับเหงาหรือเปล่าครับดิอาส <laughs> อยู่คนเดียวไปโยกไปได้ครับสวยเปิดด้วยซ้ายแล้วมาเอ้า กระดอนใส่
The referee has given a corner.
แม่เกือบจะเป็นการทำเข้าประตูตัวเองไปนะครับแม่หล่นใส่ศีรษะของอาราโคนะครับ แต่ก็ยังเป็นลูกเตะมุมของ Liverpool ครับอเล็กซานเดอร์อาโนเปิดโค้งมาฟันได้โฉบมาจากไหนไม่รู้ครับอาราโคมงเคลียร์มาเอาแล้วครับบาซ่าจะได้สวนเลยครับข้างหน้ามีเมสซี่คนเดียวครับโรมาริโอมา
Now it's Messi.
แล้วเมสซี่
And now a sudden chance to counter.
เมสซี่ให้โรมาริโอตรงนี้เฮนโดยังดักอยู่ อ้าว
Poor pass that, sloppy.
อ้าวส่งให้เขาเฉยเลยครับโรมาริโอโรมาริโอไปแล้ว จ้าไม่รอแล้วนะยิงโอ้โห
It could be in here.
เสียหลักล้มไปก่อนอ้าวแล้วจ่ายติดกับส้มหอกหมูหล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วมาเติมมาเปดี้เข้าทางโรมาริโอไม่ได้มา
Oh, the ball's run loose here.
หมูหก หลายรอบเหลือเกินครับโรมาริโอเปิดเข้าไปทีหนึ่งโรมาริโอขึ้นไม่
And that's been levered clear.
ได้ครับแฟรงกี้ดิยองแถวสองมีเดสเติมขึ้นมาเปิดเข้าใส่ที
Nice interception, well timed.
นึงบอลเข้ามือของอลิซอนเคลียร์ <laughs> อลิซอนบอกเพื่อนบอกเคลียร์โอ้โหโอกาสของโรมาริโอหลายจังหวะติดนะครับ
Now it's Owen.
มาอีกครับบาซ่าอาราโคเนมาเนมาจะ ให้อาราโคโอ้โหเติมขึ้นมาเองนะครับเซนเตอร์
Good spot, he's seen the run.
กาโนเต้
Oh, important interception.
คืนมาที่เอลิซอนและจุดพุมา ต้องวิ่งหน้าตั้งเลยครับอาราโคลงไปหรือยัง ไม่รู้แต่บอลมาถึงเมสซี่โร
And here's Messi.
มาริโอมาอีกแล้วครับยิงติดบล็อกอีกทีหนึ่ง
And that's a superb pass.
โอกาสเยอะเหลือเกินครับโรมาริโอยังไม่ได้ครับเอาละครับ Liverpool ได้ส่วนแล้วครับผมเตียโก้ซ้ายสุดมีดีอาร์สเหงาอยู่คนเดียวครับ
Jordan Henderson to Thiago.
ไปแล้วครับมาดวลกับเดสดี
Out to the left it goes.
อาร์สปีดไป
Oh, and he's broken the line here.
ดีอาร์สข้างในมีโอเว่นครับดีอาร์สได้เปิดหักมาตรงนี้ก็ติด
Diaz. And that's been intercepted.
slide block ของเซโนเดสครับ เป็นลูกเตะมุมของ Liverpool อีกครั้งหนึ่งโอ้โหคู่นี้ ดูท่าแล้วแลกกันมันเลยครับแต่ยังไม่มีประตูนะตอนนี้นะสามสิบห้านาทีผ่านนะครับอเล็กซานเดอร์โนเปิดเข้ามาเดเมเล่เคลียร์ มาครับแถวสองมีฟาบินไม่ยิงฮะฟาบินไม่ยิง
It's a loose pass. Spread out to the left.
อเล็กซานเดอร์โน เปิดอีกทีหนึ่งย้ำไปตรงนั้นนะเอาละครับ
Tries to cut back.
บาซ่าได้สวนเลย
And now they can spring out of defence.
ครับเมสซี่ตัวคนเดียวโดนดึงเสื้อแล้วครับเตียโก้บอกจะไปไหนเมสซี่บอกจะดึงเนี่ยเมสซี่ไปแล้วเข้าซ้ายยิงเรียบร้อยสิครับไม่เหลือโอ้โห
And he's lost his man here. He put it away! The captain delivers!
ถ้าไปเล่น กันออนไลน์
Well, this skipper probably feels the obligation more than most to deliver goals at important times.
เนี่ยผมว่าอาจจะเจอคู่ต่อสู้ เสียบนะจังหวะแบบนี้ อย่าเสียบกันนะอย่าเสียบกัน นะหลุดก็หลุดไปฮะ
Going into the interval is always a key period, and his opener could prove to be a critical development now.
เสียแล้วเสียไปฮะ หาใหม่ <laughs> สู้ ใหม่สู้ใหม่หลุดแล้วหลุดไป หนึ่งศูนย์ ครับบาร์เซโล นา ขึ้นนำนาทีที่
What about that, Jim Beglin?
สี่ สิบ นะครับจากลีโอเนลเมสซี่ครับ
Yeah, it's mystifying that a player of his talent wasn't picked up sooner, and he picked them off instead.
เหลือภูเอาใหม่ครับซาร่าดึงซ้ายดึงขวา รอเพื่อนนิดนึงครับ จะให้โอเว่นกับเราโคขายาวครับโอ้โหเปดี้ ตอกลูกส้นมา
A one nil lead established.
สวยครับโรมาริโอเบิร์นสวยมากครับผมมาอีกแล้วครับบาซ่าได้สวนอีกแล้วครับ
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
เมสซี่ให้ช่องนี้
That's what he's paid to do.
ฟานไดดักอยู่นะครับ
There will be one minute added time.
ฝั่งบาซ่าคุณซันเนี่ยเล่น quick counter นะครับส่วนคุณพีเนี่ย possession game นะครับสไตล์ก็เล่นตามสไตล์เลยนะครับจังหวะครองบอลจังหวะต่อบอลก็เน้นความแน่นอนในการต่อบอลนะครับคุณ
Robertson. That's a... There's the whistle for half-time.
พี
So there you have it, a close-fought half of football, but one that still had its moments and ultimately produced just one goal.
ยังเจาะ ได้เหมือนกันแต่ก็ ยังเบิก ประตู แรกไม่ได้นะ ครับเอาละครับจบครึ่ง แรกครับสี่สิบห้านาทีแรกนะครับ Liverpool คุณพี
A more than decent game up to now.
ศูนย์ครับบาร์เซโลนาคุณซันหนึ่งนะครับ
How would you review the first half?
สู้กัน ต่อในครึ่งหลังครับ
At least, Peter, not conceding another goal has kept them in
ไม่มี การเปลี่ยนตัวสำรองนะ ครับสู้กันต่อ เลย เกมเริ่มครึ่งหลังนะครับสลับฝั่งกันแล้วนะครับเมสซี่เอ้าจ่ายคืนฟาบินโยซะงั้นบอลถึงโอเว่นไปที่ซาร่าซาร่าโดนดึงจากด้านหลังแต่จ่ายเข้ามาแล้วปาดอีกทีหนึ่งโอเว่นปั๊มตรงนี้บอลเข้าทางซาร่าเข้าซ้ายไหลต่อมาเฮนเดอร์สันตอกไปที่อเล็กซานเดอร์โนเปิดใส่ไอ้มาฉลับเนมานะครับออกหลังไป Liverpool ได้เตะมุมอีกแล้วนะครับ ครึ่งแรกก็ได้เตะมุมไปหลายครั้งเหมือนกันนะครับ แต่ยังเบิกสกอร์แรกไม่ได้นะครับคุณพีโอกาสนี้ครับอเล็กซานเดอร์โนปาดเข้ามาเอ้าจับบอลไม่อยู่ครับแทเซเกนเกือบไปบาซ่าจะได้สวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่ก็ได้ประตูจากการสวนกลับแบบนี้แหละครับเมสซี่ได้หลุดอีกแล้วครับโอกาสทองของเลียเดียวเมสซี่แม่ชายนิดนึงจิ้มต่อยกับเนมาร์โหตีเซฟอลิซอน จะยิงเพื่อนร่วมทีมชาติได้ไงอ้าวโรมาริโอหมูหกใส่อีกแล้วครับแม่จ่ายไปติดหน้าแข้งของฟานได แม่โรมาริโอนี่หมูหกใส่หลายรอบเหลือเกินนะครับ อ่า Liverpool ได้สวนเลยครับมาซาร่าไหลโอเว่นหลุดบ้างที่เบบี้โกไม่ได้หลุดครับมีเดสเนี่ยหุบเข้ามาช่วยนะครับทั้งคู่เนี่ยเป็นสายผู้ชนะนะครับผู้ชนะเจอผู้ชนะนะฮะคือนัดแรกเนี่ยก็ชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับถ้าชนะแมตช์นี้เนี่ยก็จะเข้าสู่รอบสามแล้วก็ชนะอีกนัดหนึ่งก็จะเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มนะ จังหวะนี้ครับ เนมาจะเปิดครับโดนอาโนบล็อก บอลเป็นของ Liverpool อีกครั้งหนึ่งครับฟาบินโยจ่ายตรงนี้ไปที่ดักอยู่แล้วครับแหมคุณซันบังคับนักเตะมาดักทางส่งบอลด้วยนะครับแล้วเดมเบเล่โอ้โหประตูที่สองมาแล้ว โอ้ต้องชมตั้งแต่จังหวะดักบอลนะครับใช้เปดี้เนี่ยมาดักอยู่กลางสนามนะครับ พอดักได้แล้วไหลสองจังหวะนะครับให้กับเดมเบเล่ โอ้โหกดด้วยซ้ายหลุดเข้าไปแล้วกดด้วยซ้ายครับเล่นทางนิดนึงนะฮะ ดูทีนึงนะครับ ไปดักมาตวัดมาเมสซี่แล้วไหลต่ออีกทีนึงนะครับเดมเบเล่ คลิปนี้ถ้าเกิดมีกดข้าม replay จังหวะไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ <laughs> ไม่น่าจะมีแล้ว โอเว่นไหลโอเว่นปั๊มมาโอเว่นจะเอาให้ได้หัวขมำไปแล้วครับโอเว่น บอลไปเข้ามือของแทเซเกน เวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เหลือประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นาทีครับไม่รวมช่วงทดเจ็บ มีเวลาอีกเยอะครับแข่งสองนัดจะลืมนะฮะ มาอีกครั้งหนึ่งครับโอเว่นตวัดไปซาร่า ให้ขวาครับเฮนเดอร์สันเติมมาแล้วไหลตรงนี้ให้โอเว่นวิ่งครับโอเว่นบอกยังมีแรงส่งมาเลยโอเว่นเปิดหรือยิงไม่รู้ครับแทสเกนปัดไปก่อน เอาเลยครับบาซ่าจะได้สวนอีกครั้งหนึ่งนะครับไปเปดี้ออกซ้ายเนมาเบิร์นโรมาริโอรอเนมาวิ่งครับเนมาไปแล้วข้างในมีเมสซี่แตะเข้าซ้ายปั่นแล้วครับโดนฟันได้บล็อกครับไหลมาอีกทีหนึ่งเดมเบเล่หักลูกนี้แล้วยิงเปิดโอ้โหไม่รู้ว่ายิงหรือเปิดครับน่าจะเปิดเลยครับลูกนี้บอลไม่ถึงเปดี้ครับ อ่ะมีกดหยุดเกมนะครับดักได้อีกแล้วครับเฟงกี้เดยองไปที่เปดี้ไหลต่อมาโรมาริโอ เนี่ยตัวนี้มีโอกาสยิงมากที่สุดในแมตช์นี้แล้วนะครับแต่ก็ยังเปิดประตูไม่ได้ครับโรมาริโอเปิดเข้าไปตรงนู้นครับเนมา เดยองเป็นของบาซ่าอีกทีหนึ่งครับเนมาปั๊มมาปั๊มได้แล้วยิงเรียบร้อยสามประตูต่อศูนย์ครับ ขึ้นบอลไม่ผ่านตัวกองกลางนะครับเปดี้เอยนะครับผมแฟรงกี้เดยองเอยดักได้หมดเลยฮะ ตีโก้นี่เซ็งเลยฮะ ดูครับ
It's a simple game. A striker's job is to find the space as often as possible, and he did exactly that.
เป็นแฟรงกี้ดิยอง นะครับไหลให้เนมาร์แล้วเน มาร์จะเสียบอลนะครับแต่ ก็ไปปั๊มคืนมา ได้ แล้วก็ยิงรอเป้าสบายเลยครับสามประตูต่อศูนย์ครับอ่ะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย นัดสองอาจจะงานยากเลยครับคุณพี เอาละครับคุณซันมีส่งอันซูฟาติลงมานะครับมาร์คกุกุเรยาลงมากุกุเรยานี่เคยเล่นให้กับบาร์ซ่าในชุดเยาวชนนะครับก็สามารถลงเล่นในซีซั่น Full Color นี้ได้นะครับและอีกคนหนึ่งเป็นบุสเกตนะครับ เอาละครับเปลี่ยนสามตัวครับเดี๋ยวต้องดูฝั่ง Liverpool คุณพีนะครับจะแก้ไขได้หรือเปล่าหรือว่าอย่างน้อยๆเอาคืนมาสักลูกสองลูกเนี่ยในแมตช์แรกจะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามีแมตช์สองด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแมตช์สองเนี่ยจะงานยากขึ้นนะครับ เห็นหลุยส์ซัวเรสแล้ว ครับซัวเรสนี่ก็
Changes here from both sides, in fact.
เล่นในทั้งบาร์ซ่าแล้วก็ Liverpool นะ ลงมาหลุยส์ดีอาร์ตนะครับถูกถอดออกไปซาดิโอมาเน่ลงมานะครับโกนาเต้ถูกถอดออกไปนะส่งมาติบลงมานะครับไอ้คนเป็นหลุยส์ซัว
Three without reply. This is becoming a stroll.
เรสนั่นแหละครับ
Oh, good read.
เหลือประมาณ ห้าหก นาทีสุดท้ายครับ
It's Dembele.
เป็นบอลของบาร์ซ่าครับตอนนี้ เมสซี่ให้เดยองไปที่โรมาริโอนี่ก็โอกาสเยอะเหลือเกินครับจ่ายไปเข้าทางฟานไดกับฟามินโยตวัดมาอ่ะฝั่งคุณพีต้องการสักหนึ่งลูกจะได้หรือเปล่าครับนัดสองจะได้ไม่ยากมากครับ
Messi. Oh, good ball! And it's Fabinho. Now it's Mohamed Salah.
บอลไปถึงซาร่าซาร่าตบมาให้กับซัวเรสเบิร์น one two ซาร่าเอาแล้วครับโอกาสมาแล้วครับ
Played out to the right.
ของซาร่า
He is through here.
ซาร่าหักมาซัวเรสยิงลูกนี้ติดเซฟแทสเซเกนนะหลุยส์ซัวเรส ยิงทีมเก่า <laughs> ทีมเก่าทั้งคู่นั่นเลยครับ หักมาสวยแล้วนะครับยิงมุมนี้เสาแรกยังยืนปิดมุมได้ดีครับมาร์คอันเดรแทสเซเกน โอ้พระเจ้าจอร์จยอดมากเลย ถ้า สามศูนย์นัดนี้เนี่ยคุณซันก็จะสบายหน่อยแต่คุณพีก็จะลำบากหน่อยนะนัดที่สองนะครับ เปิดเข้ามาทดสองนาทีนะครับมงใครได้หรือเปล่าไม่มีใครได้ครับเป็นบาซ่าจุดพลุออกมา
Dembele gets rid without sophistication.
มาติบยังเก็บได้ครับต้องขึ้นไปให้หมดแล้วครับ จังหวะนี้เพสุดท้ายเลยครับเจติบอลิซอนขึ้นมาดิอ้าวไม่ขึ้น <laughs> อาจารย์บอกเป่าซะเลยไม่ขึ้น <laughs> จบแมตช์ แรกไปนะครับ Liverpool ของคุณพีนะครับผม
And that is it. The referee has seen enough. A demolition, destruction, annihilation.
ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ก็อยู่ฝั่งซ้ายนะใส่เสื้อแดงแบบนี้ก็ต้องบอกว่า
They simply ran away with it.
เปิดแอนฟิลด์นะครับผม
Best.
พ่ายให้กับบาร์เซโลนาไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับผมเอาแล้วครับ นัดที่สองยังมีนะครับยังไม่หมดความหวังไปครับผมอย่าลืมว่าชีวิตจริงเนี่ยก็เกิดปาฏิหาริย์บ่อยมากนะครับสำหรับบาร์ซ่ากับ Liverpool นะ <laughs> ใน บี ซี แอล เราจะมีหรือเปล่าครับนัดแรกโดนไปสามลูกทั้งคู่ยังใช้แผนเดิมนักเตะชุดเดิมนะครับเพิ่มเติมคือความ ยากของคุณ
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
พีความง่าย ของคุณซันครับ อ่ะ นัดที่สอง
Conditions absolutely beautiful.
แล้วนัดที่สองนี้เนี่ยเหมือนกลับมาเล่น ที่คัมนูที่บาร์ซ่าเลยนะครับเพราะ
Attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ว่าบาร์ซ่าจะ เป็นเจ้าบ้านบ้างนะครับบุกจากซ้ายไปขวา
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
นะครับมากับชุดทีม เหย้านะฮะส่วน Liverpool บุกจากขวาไปซ้าย นะครับมากับชุดเสื้อสีขาวนะครับผมอ่าจังหวะแรกตัดมาได้แล้วไปแล้วครับซาร่าหลุดไปแล้วครับโอกาสแรก
It surely must be. This one of the great amphitheatres of the game.
ของ Liverpool หักเข้าซ้ายยิงหนึ่งศูนย์
Go!
ครับอ้าว อ้าวถ้า
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
โอ้โหนี่ภาพใน ยู ซี แอลปี สองพันสิบแปด สองพันสิบ เก้า นี่
They have a habit of making their presence felt,
แวบมาเลยนะครับ เพราะว่า ใน ปีนั้นเนี่
and here we are, early stages.
ยบาร์ซ่าเจอ Liverpool รอบรองนะครับบาร์
He struck one,
ซ่าชนะก่อนที่คัมนู
and he looks hungry for more.
สามศูนย์ นะครับแล้วบี
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
ซี แอล เราเมื่อ กี้เนี่ยนัดเมื่อกี้เนี่ยบาร์ซ่าชนะก่อนนะครับคุณพีชนะก่อน สามศูนย์ แล้วอันนี้เป็นนัดที่สองนะครับ Liverpool จะทำเหมือนในชีวิตจริงได้หรือเปล่าที่จะ comeback กลับมาชนะบาร์ซ่า สี่ศูนย์ อ่ะ
Well, that has
<laughs> แล้วปีนั้น Liverpool ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปนะครับชนะสเปอร์ในนัดชิงนะครับถ้าใจใครจำได้นะ แต่คงไม่ลงตัวขนาดนั้นหรือเปล่าครับคุณซันคงไม่ยอมง่ายๆนะฮะแต่ตอนนี้คุณพีได้บอลมาอีกแล้วครับเฮนเดอร์สันไปทางด้านขวาครับซาร่า ซาร่า จ่ายมาตรงนี้เฮนเดอร์สันซัวเรสไปที่เฮนเดอร์สันนี่ซัวเรสลงเป็นตัวจริงเลยนะ ครับแมตช์นี้ไปแล้วครับซาร่าซาร่าข้างในมีหักเข้ามาแล้วผ่านไปหมดเลยยังมีมาแน่ยิงโอ้โหไม่รู้ว่ายิงหรือเปิดครับ มาออกไปนู่นเลยฮะแต่ก็เริ่มต้นได้ดีนะครับคุณพี
Ground swallow me up.
เอาละครับมาลุ้นกันนะครับว่า Liverpool คุณพีจะ comeback กลับมาได้หรือเปล่าหรือว่าคุณซันจะไม่ยอมง่ายๆยังไงครับอ้าวตัดได้แล้วครับเฮนเดอร์สันมาซาร่า มันต้องมา จ่ายติดเอาบ้าครับบอลมาเข้าทางนี้มาตวัดมาตรงนี้โรมาริโอย้อนมาที่เฟงกี้เดยองเดยองยัดไปที่เมสซี่เมสซี่ขวาสุดมีเดมเบเล่เดมเบเล่รับฝากแล้วจ่ายเข้าไปข้างในครับโรมาริโอดีดต่อมาให้กับเปดี้เปดี้หักมาข้างในจะแลบครับแล้วบอลออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของบาซ่า เวลาเราเล่นเกมบอลแล้ว สถานการณ์มันเป็นใจกับสอดคล้องกับชีวิตจริงมันก็นึกถึงเรื่องจริงๆไม่ได้นะครับเปดี้พักอกแล้วแหมฟาบินโยไม่ยอมให้ยิงง่ายๆครับแล้วดักได้อีกครับเปดี้บอลเข้าทางเฮเดสันทุ่มเทสุดๆครับ Liverpool ตอนนี้อ่าคือจนตอกแล้วนะครับต้องสู้เต็มที่แล้วครับซัวเรสไปเตียโก้ไปตรงนี้ครับเฮนเดอร์สันได้หลุดไปแล้วครับเหลือเดสคนเดียวครับเฮนเดอร์สันกัปตันทีมขอลูกที่สองได้เปล่าหลุดไปแล้วยิงไม่รู้ว่ายิงหรือหักเข้ามานะครับติดบล็อกของเซอร์จิโนเดส เป็นลูกเตะมุมของ Liverpool อ้าวเฮ้ย ไม่ได้เตะมุม จังหวะสุดท้ายไปโดนเฮนเดอร์สันออกไปครับ โอ้ เอาเป็นบอลของ Liverpool อีกครั้งหนึ่งครับฟาบินโยไปเตียโก้ไม่ถึงครับติดเปดี้เดมเบเล่เบิร์นไปครับเมสซี่เดมเบเล่เดมเบเล่ speed ไปครับเมสซี่ขอแล้วครับอืมแรงไปหน่อยครับ อ้าวแล้วเข้าทางเดมเบเล่อีกซะงั้นโอ้ยเปดี้ไม่เล่นนะฮะจะให้เนย์มาร์ข้างในครับ ตอนนี้ Liverpool จะสวนแล้วครับเฮนเดอร์สันไหลตรงนี้ซัวเรสได้หลุดแล้วครับหลุยส์ซัวเรสว่ายังไงพี่โอ้โห ลื่นก่อนยิงครับ โอ้โห กลับมาเยือนคัมป์นู <laughs> ลื่นก่อนยิง มาแล้วครับบาซ่าเมสซี่เดมเบเล่อ้าวเดมเบเล่จ่ายไม่ดีฮะจ่ายเมสซี่ไม่ดีสองจังหวะแล้วนะครับบอลไปเป็นฝั่งของ Liverpool อีกครั้งหนึ่งแต่ฉลับครับอ่าบาซ่าเก็บได้เปดี้จ่ายไม่ดีอ่าบอลเข้าทางเมสซี่เมสซี่ไหลคืนโรมาริโอรำหน้า อืม นำไปสองเก้าครับโรมาริโอนี่ก็มีโอกาสหลายครั้งในแมตช์แรกนะแต่ก็ ยิงไม่ได้ครับแมตช์นี้จะเป็นยังไง อาริซอน จุดยาวๆไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัยเล่นสั้นอันตรายอ่าบอลมาเข้าทางโรเบอร์สันครับ speed มาข้างหน้ามีเดสหักไปที่หลุยส์ซัวเรสโยกมาทางขวาครับซาร่าซาร่าให้เฮนโดเฮนโดโดนเปดี้ครับขโมยแล้วบาซ่าจะสวนเลยครับคุณซันไปแล้วครับเดมเบเร่จะให้เมสซี่ยังย้อนมาสองคนนี้เล่นพัวพันแข้ง
Now it's Luis Suarez. And it's Salah. Jordan Henderson. And the counter is on. Dembele.
พันขากันอยู่ครับเมสซี่
Okay, being behind at the break isn't ideal, but there's plenty of time to reply.
ให้ที่โรมาริ โอโดนโกนา เต้ดักครับ มาแล้วเตียโก้ Liverpool ต้องสู้ต่อครับต้องการอีกสองประตู เพื่อตีเสมอนะครับ
Long ball out to the right.
ซาร่าเฮนเดอร์สันซาร่าไปแล้ว
Henderson.
ครับเอาเลยครับข้างในมีหลุยส์ซัวเรสครับ
Footballing width usually identifies with running room, and we've just seen a prime example.
ซาร่าเปิดมาซัวเรส โขกตรงนี้ โอ้โหกระแทกกับกุนเด้แล้ว บอลออกหลังไป
No, he didn't quite meet it right.
action แบบนี้เนี่ยซัวเรสเดินกลับนะน่าจะไม่ได้เตะมุมครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตู เอาเอ้ยเป็นลูกเตะมุมฮะแล้วเมื่อกี้ซัวเรส เดินกลับไปไหนอะ <laughs> เปิดเข้ามาแล้วโรมาริโอต้องลงมาช่วยโขกครับเอาอะไรครับบาซ่าจะได้สวนเลยครับคุณ ซัน
And now a sudden chance to counter.
เนย์มาร์ จ่ายยังมีฟาบินโยดักอยู่ครับไม่ยอมให้สวนง่ายๆครับเพจสุดท้าย Liverpool ขอครับ
And it's Fabinho.
ฟาบินโยโดนเปดี้ขโมย <laughs> ไม่ให้ครับบาซ่าไม่ให้ขอเพจสุดท้ายแล้วแม่
Romario.
บอลให้เมสซี่เนี่ย พลาดมาหลายจังหวะแล้วนะเดมเบลลี่ก็จ่าย
Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
เกินนี่เมื่อกี้นี่เป็นโร มาริโอนะครับ
Well, there we are, off they go for half-time.
อ่ะจบครึ่งแรกไปนะครับ
The breakthrough did indeed come in the first half,
บาร์เซโล นาของคุณซันศูนย์นะครับ Liverpool ของ
but there has only been that one goal.
คุณพีหนึ่งนะครับตอนนี้ สกอร์รวมนะฮะคุณซันยังนำ
It is very, very tight.
อยู่สามประตูต่อหนึ่งนะครับคุณพีต้องการอีกสองประตูเพื่อตีเสมอนะ
Substitution on the field. Well, they definitely won't be happy with that half.
ครับ ต้องการอีกสาม
They seem to lack a bit of desire, especially going forward.
เพื่อชนะนะครับผม ถ้ากลับมาแซงสี่ศูนย์
It wouldn't surprise me to see a change or two.
ได้นี่ คือ มันเหมือนเลยมันเหมือนใน ยู ซีแอล
And if you missed back from your break, we've missed very little of the results from the second half.
รอบรองปี นั้นเลยนะครับผม โรมา ริโอฟอร์มไม่ ปลื้มนะครับถูกถอดออกไปแล้วนะครับส่งเลวานดอฟสกี้ลงมานะครับฝั่งของคุณซันครับ
So, forty-five minutes to turn it round.
อ่ามาดูจังหวะมาเน่ ครับหักมาแล้วซัวเรสยิงลูกนี้ยังติดมือของแทเซเกนครับ
Keeper pulls up a fine save.
ยังยิงใส่บาซ่าไม่ได้ครับลุยซัวเรสแมต
Oh, that's a sparkling save.
ช์นี้ ดูอีกทีนึงครับ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
นี่หักมาแล้ว ซ้าย เต็มๆเลยครับโอ้โห ซาดิโอมาเน่ครับหักมาได้สวยทีเดียวครับยังเป็นลูกเตะมุมลูกเตะมุมเนี่ยเทนอาโนอยู่ตรงนั้นทีไรเนี่ยบาซ่าต้องระวังเล่นเร็วนะ <laughs> ภาพจำปาดเข้ามาฟานไดยิงยัดเข้าไปอีกทีหนึ่งเอาเตะมุมอะยิงใส่ขาของเดมเบเร่ อ่าแล้วเกมภาคนี้เนี่ยมันมีจังหวะเล่นเร็วจากลูกเตะมุมด้วยนะครับ เออมันเหมือนกับอาโนลูกนั้นเลยอ่ะ <laughs> อ่ะอเล็กซานเดอร์อาโนเปิดเข้ามาอีกทีหนึ่งโกนาเต้โขกก็ติดมือซัวเรสไม่เหลือสิครับโอ้โหแล้วอุตส่าห์ยิงไปหาแทเซเกนนะเกือบโดนเซฟครับ
Into the distance.
ยังดีที่บอลรุนแรงพอครับ เอาแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ครับ
And with that goal comes comfort.
Liverpool คุณพี นี่ประตูที่สองมาแล้วครับประตูที่สาม สี่จะมาหรือเปล่าโอ้โห
Ter Stegen did well the first time.
ปาฏิหาริย์ที่แอนฟิลด์
Nothing he could do about the follow-up.
<laughs> ไม่ใช่อิสตันบูลนะแอน ฟิลด์
Look, that's one of the first things you learn, whether you're a striker or not.
<laughs> เออ ดูอีกทีนึงนะ ครับ
Just anticipate a goalkeeping parry or spillage, and sometimes you'll get lucky it'll come your way.
ดูแล้วยังแหมประตูตรง นี้ด้านขวานี่ต้อง โล่งอ่ะยิงไป ยัดใส่แทเซ เกนเกือบติดตัวนะฮะยังดีที่บอลเข้าประตูไปครับ สองศูนย์ครับคุณพี่
Things starting to look very comfortable.
ต้องการอีกหนึ่งประตู เพื่อตีเสมอเลย
That second goal has such a, a polarising effect on prospective moods.
ครับไม่แน่ไม่นอนแล้วครับ เดมเบเล่มาแล้ว ครับโรเบอร์สัน
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other
อ้าวโอ้โหทำ อะไรดูดีไปหมดเลยครับตอนนี้คุณพี อ้าวแต่ จังหวะนี้เดสดัก ได้ครับ
will fancy their chances of turning two into three.
คุณซันต้องสยบนะฮะต้องสยบโมเมนตัมนะครับต้องขอหนึ่ง ลูกเอาจ่ายติดกันไปติดกันมาครับบอลเข้าทางเตียโก้ไปที่มาเน่เบิร์นมาที่หลุยส์ซัวเรสซัวเรสโลเราโคใช้ความแข็งแกร่งนะครับกระแทกมาไปดิให้ที่เดมเบเล่
And that interception was most necessary. Luis Suarez. Dembele.
ขอให้เมส ซี่มัน แม่นหน่อย
And he was alert to it.
<laughs> จ่ายเกินจ่ายขาดนะเดมเบเล่จ่ายเมสซี่นะ
Thiago. Oh, they can break here.
บอลไปถึงมาเน่ครับมาเน่เอาแบ็ค
Decent progress down the left.
ไม่มาสักทีโรเบอร์ตันมาดิเพื่อนไม่มาก็จ่ายมาหามิดฟิลด์ก่อนครับฟาบินโยดีดไปซัวเรสเบิร์นเฮนเดอร์สัน
Fabinho. And it's Henderson. The attendance for this match And it's Mane.
มาเน่ ข้างหน้าโรเบอร์สันไม่ไปต่อครับโรเบอร์สันไปดิไปแล้วครับแหมเดมเบ เล่ขายาวไม่พอครับแต่ว่าเดสดักได้เอาอะไรครับคุณซันจะได้ส่วนบ้างนะครับ
It's Mane. Well read, nice interception.
เฟรงกี้ดิยองมาที่เนมา
And they can counter here. Now it's Lewandowski.
เลวันดอฟสกี้เลวันดอฟสกี้ขวาสุด มีไปที่เมสซี่เบิร์นต่ออีกทีหนึ่งเดมเบเล่ฟานไดดักได้
He's through here.
เวลาเหลือประมาณยี่สิบห้านาทีครับคุณพีต้องการอีกหนึ่งประตูเดยอง
And he's managed to get rid.
เก็บได้ครับเดมเบเล่ตวัดมาตรงนี้ติดฟา บินโยอ่ะติดเดยองอีกครั้งหนึ่งเดยองแก้ตัวใหม่ไปที่เดมเบเล่ตรงนี้เนมาเบิร์นต่อเล
It's a pretty loose pass.
วันดอฟสกี้หมุนหมุนแล้วยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ
And here's Lewandowski. That's a half-decent try.
มาโรเบิร์ตเลวันดอ ฟสกี้
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
ถ้าคุณซัน ยิงได้สักลูกหนึ่งนะครับมันก็จะไม่เหมือนกับ ในปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ <laughs> เออ แต่ในเกมนี้แมตช์นี้นะครับคู่นี้เนี่ย คุณพีต้องการอีกหนึ่งลูกนะครับ ยังไงเหลือประมาณยี่สิบนาทีจุดพุมาซัวเรสเก็บได้ครับอ่าเป็นบอลของ Liverpool ครับซาร่ารอจังหวะให้ซัวเรสลุกก่อน ครับ
And here's Suarez.
ซัวเรสลุกแล้วมาเน่มาเน่รอประคองไหลคืนซัวเรสเอาโคดักอยู่เอาบอลปิ้งครับยังปั๊มกันมาแล้วบอลเข้าทางซัวเรสปาดมาตรงนี้โอ้โห
Interesting ball. Now it's Luis Suarez. Mohamed Salah.
ผ่านหน้าไปหมดเลย ซาร่าชมดีแล้วพี่ดีแล้วพี่
Closing in on the last quarter of an hour.
พี่ทำดีแล้วพี่ทำดีแล้ว เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ มีกดหยุดเกมยังไม่กดหยุดเกมนะครับก็เปลี่ยนไปตัวเดียวนะครับฝั่งของบาร์เซโลนาส่งเลวันดอฟสกี้ลงมา Liverpool ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ฟานไดฟาบินโยเป็นบอลของ
Fabinho.
Liverpool อีกแล้วครับแมตช์นี้คุณพีทำได้ดีทีเดียวครับ
Thiago.
แต่ว่ามันยังดีไม่พอต้องการอีกหนึ่งประตูครับมา
Mane providing an outlet on that flank.
เน่ มาเน่ได้เปิดฮะมาเน่ไม่เปิดครับจะให้โรเบอร์สันครับย้อน
Oh, good read.
มายังสะดุดนิด
Now then, the ball's come loose.
นึงยังได้อยู่ครับ โรเบอร์สันเปิดมาซัวเรสก้มมง นิดนึงไม่ถึงบอลครับบอลมาถึงเนมาเนมา
Brilliantly cut out.
จ่ายตรงนี้ฟาบินโยมาวิ่งดักรอเลยครับ
Time and again, they are repelled.
ขวามีเติมนะครับอเล็กซานเดอร์อาโน ได้เปิดเลยครับซัวเรสพร้อมไหมพี่พร้อมอยู่แล้วน้องเปิดเข้ามาโขกเรียบร้อยเลยครับ
Great work on the overlap.
สามศูนย์ โอ้โห
It's there!
เฮ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงโอ้
And surely that settles it.
ยนี่มันจะเหมือนกับ <laughs> ยู ซี แอล พี นั้นแต่นักเตะเราลืมไปก่อนนะนักเตะอาจจะคนละยุคนะแต่ทีมเดียวกันนะครับ
Just so calm under pressure, and he managed to fashion a fine finish.
โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้น ได้เลยครับแมตช์นี้ โอ้
Well, he had to deal with an awful lot of unwanted attention, but his tenacity won the day.
แมตช์แรกโดน นำไปสามศูนย์ โดนยิงแพ้ไปสามศูนย์ นะครับคุณพีแล้วแมตช์นี้ยิงได้สามลูกครับกลับมา ประตูรวมสกอร์รวมเท่ากันแล้วนะครับสามประตูต่อสามแล้วเวลา มันมา ถ้ายิงได้อีกลูกหนึ่งในช่วงท้ายเกมนี้มันเหมือนกับชีวิตจริงเลยนะครับโอ้ my god แต่คุณซันไม่ยอมง่ายๆครับเปลี่ยนตัวสำรองเพิ่มแล้วครับตอนนี้ ฝั่งคุณพีก็คงต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ super sub ทีเด็ดอะไรมีหรือเปล่าส่ง มา
Substitution on the field.
โอ้โหเวลาจะหมดแล้วครับทุกคน
Number eleven.
ใครดูไม่จบคลิปนี่คือ
So, time for changes on both sides, actually.
ใคร ใครปิดคลิปไปตั้งแต่แมตช์ แรกนี่คือน่าเสียดายครับ
Two changes being made right now.
<laughs> คู่นี้จะลงโอยยังไงครับไปยังไงหลุยฟิโก้ลงมาอ้าว ฟิโก้ปาดมาเลวันดอฟสกี้โอ้
Liverpool take a three-goal. Shot!
จบเลยไหม <laughs> จ้าอ่าแต่ว่าต้องไปเก็บบอลนิดนึงครับเพราะว่าแมตช์นี้ยังตามหลังอยู่สองลูกนะ
Speed of thought, efficiency of movement, and certainty of outcome.
ครับ โอ้ยจากจังหวะเคลียร์ครับ
Yeah, it's mystifying that a player of his talent wasn't picked up sooner, and he picked them off instead.
เป็นตัวสำรองอย่างหลุยฟิ โก้นะครับ หลุดมาทางด้านขวาครับ คือเดมเบเล่เนี่ยโอกาสเยอะมากนะแต่ว่าจ่ายขาดจ่ายเกินให้หมดเลยนะครับนี่ต้องดูพิโก้ฮะ <laughs> หลุยฟิโก้ลงมา โอ้จังหวะยิงลื่นนิดนึงนะครับเลวานดอฟสกี้แต่ก็ยังส่งบอลเข้าประตูไปได้เอาละครับคุณซันได้หนึ่งลูกครับ หนึ่งสาม
So is this the start of a comeback?
นี่ไม่เหมือนกับปีสองพันสิบเก้าเลยครับแบบนี้กลับกลายเป็นคุณซันนะครับกลับมาขึ้นนำประตูรวมเป็นสี่ประตูต่อสามนะครับ
Philippe Coutinho.
คุณพีไม่ยอมแพ้ครับต้องขออีก
Promising position.
หนึ่งประตูเพื่อตีเสมอโอริกี้ยิงลูกนี้โอ้โหคานสนั่นครับทุกคนบอลยังอยู่ตรงนี้ครับซาร่าจ่ายมาโอริกี้ยิงอีกทีหนึ่งโอ้
Hit into the... And he hits the net!
สี่ประตูต่อหนึ่งครับดิวักโอริกิอุส
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
โอ้หมายกอด โอ้ ย กลับมา เท่ากันนี่
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and
สี่ประตูต่อ สี่ครับบอกเลย ใคร ดูไม่จบดูนัด แรกแล้วปิดเนี่ย
that was a good example. Great contact, and
เห็น สามศูนย์แล้วปิดเลยเนี่ ยน่าเสียดายครับ
the keeper had very little chance.
แล้วเป็นดิวักโอริกิคือเป็นคนที่ยิงใส่บา ซ่าในปี
And when the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
สองพันสิบเก้าอ่ะผมย้อน ไปปีสองพันสิบเก้า อีกแล้ว ใน ช่วงท้ายเกมนะจากลูกเตะ
I think the manager's claiming an assist here.
มุมลูกเดียวของอเล็กซานเดอร์โนอ้าวเมสซี่มาอีกแล้วครับเมสซี่ทดห้านาทีเมสซี่ยิงอ้าวเข้าไปแล้วครับจบไหม โอ้ยคู่นี้ครับพลิกกันไปพลิกกัน
That really is quite fabulous.
มา เราต้องดูที่สกอร์ รวมนะครับสกอร์แมตช์นี้เนี่ยอาจจะเป็นบาร์ซ่าที่ตาม
All his own doing. I'm not making any apologies, but I was willing him to supply the finish, and he came up trumps.
อยู่สองสี่ ก็จริงนะครับ แต่ว่าสกอร์ รวมเนี่ยจะเป็นบาร์ซ่าห้าแล้วนะครับผม Liverpool สี่นะครับแต่ทดห้านาทีนะยัง
So, just consolation, or is there a way back from here?
มีเวลาสำหรับ Liverpool ครับ คูตินโญ่คูตินโญ่ก็เป็นอดีตทั้งบาร์ซ่าทั้งเป็น Liverpool นะครับโรเบร์ตสัน speed ดวลกับเด
Robertson is charging up on the overlap.
สไม่ยอมนะครับจังหวะนี้คุณเด้แฟรงกี้เดยอง
Just seeing the board now, it's going to be five extra minutes.
ทดห้านาทีตอนนี้หมด ไปแล้วสี่นาทีแล้วเป็นบอลของบาร์ซ่าโอ้โห
A real chance to break.
ปาฏิหาริย์จะมีหรือเปล่าครับ Liverpool ไม่มีครับจบเลยครับ แหม ในเกม action เนี่ย
Referee looks at his watch and blows his whistle.
เป็น Liverpool ดีใจนะครับแต่ว่า
Well, the players certainly gave it everything, but just didn't get the break.
ประตูรวม นะครับผมเป็นฝั่ง บาร์เซโลนา ชนะนะครับแต่ว่า ก็สู้กัน
Terrific support, terrific effort,
อย่างสุดมันแล้วครับ ผมก็อาจจะมีกดข้าม
but the wrong...
replay กันบ้างนะครับผมความตื่นเต้นของผู้แข่งขัน ซึ่งลงแข่งครั้งแรกนะครับไม่เป็นไรครับผมประตูรวมนะครับคุณพีสี่นะครับคุณซันห้านะครับผมแหมก็เกือบเหมือนชีวิตจริง สู้กันอย่างสุดมันครับผมคุณซันนะครับพาไปบาร์เซโลนานะครับผ่านเข้าสู่รอบที่สามต่อไปนะครับขอชนะอีกหนึ่งแมตช์ก็จะเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มนะครับส่วนคุณพี Liverpool นะครับยังไม่ตกรอบนะครับตกมาสายล่างมาเจอกับอาร์เซนอลของคุณซุปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ